ยายโหตาแซ่บมากเลยยาย
เอาอีกมาหน้าแบบกันมูอีสาวไปหาเขาเอาหัวไปจับเสีย
หมูนึงหนึ่งอยู่คนน่ะเต็มอยู่มันหัวใหญ่
เอามาแล้วมันเกิด
อ๋อสูตรนี้ต้องใส่น้ำกระเทียมดองนำจ้ะ
มายังอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนที่ไปตลาด
เห็นในบัตรอยู่
เอาไปยี่นี่เตี๋ย
เห็นทั้งไปทั้ง
มันมันมันไปแห้ง
ทั้งไปแบบนี้เนาะเห็นในบัตร
หลวงพ่อจะเป็นอะไรล่ะ
มันเผ็ด มาโคใหญ่เลยตัวเนี่ยเป็นตะเคียนได้ถาดใหญ่นึงแท้
ยายมีถาดไหมอีกไหม
ใส่ขาดเลยนะ
แม่แม่มีถาดใหญ่ๆไหมกระด้ง
ลองจานนี่ก็ได้หรอกมีบ่ได้มา
กะละมังบ่
อันนี้บ่ได้มา
พริกเผ็ดบ่บุนี่สีคือบ่ค่อยเผ็ดปานใด
เดี๋ยว
ยายโหตาแซ่บมากเลยยาย อ
บ้านนาพาฝันนะคะ
ื ม
มาแม่ขึ้นมาแม่
ตาแซ่บตาแซ่บลุงปลูกปลาร้าเพิ่นพุ่นน่ะ
บ้านนาพาฝันค่ะ
เชื่อทุกบาทละ
อืม
มันแม่น้ำจิ้มมันลื้อน่ะนะอันนี้น้ำจิ้ม
เก็บผักเกษตรกินกับตำบักหุ่งนะคะ ผู้ใดเคยกินผักเกษตรคือจังหน่อยมาจ้าผักเกษตรแซ่บๆนะจ้ากินกับตำบักหุ่งเข้ากันดีนะจ้า
มีสิบเทละสามกรัมจ้ะ
นี่แหละกำเดียวเขาบ่รู้ว่าสิมากินนี่
อื้อหือ แซ่บมาก
เขารู้ว่าสิมากินนี่ก็สิเอา
มึง
แบบนี้ยังค่ะแซ่บแซ่บ
กินมังกรแม่มันสิเบิดบ่
มาเด้อกินส้มตำอยุทงเอาอยุทง
แซ่บ
แบบนี้นั่นเฮ็ดแล้วเอาปากสูบเอารวบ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 ในจอมันเฮ็ด
ๆนี่ค่ะ วิธีกินผักเกษตร
แลบลิ้นด้วยนะคะ
ต้องเรียนด้วย
วิธีกินผักเกษตรที่ถูกต้องนะคะ ต้อง
ต้องกินแบบนี้
ต้องกินแบบโอ้ยน้องแบบกระเด็น
แต่ว่าการการนั่งเรียบร้อยนี่ค่ะ การนั่งเป็น
อาหารโอ้ของหวานเต็มเลยนะคะเนี่ยของหวาน
โอ้ยตายแล้วทานนั่งกับ เป็นจะแซ่บอยู่
เป็นหญิงไทยอยู่การนั่ง
พอแล้ว.